มาเป็นคนตัวเบา ชีวิตคุณจะสบาย
ทุกวันนี้ก่อนนอนคุณนอนไปพร้อมมือถือมือคุณยังคามือถืออยู่เลยหรือเปล่าครับก่อนจะนอนนะครับ
ก่อนจะนอนเนี่ยเราอย่าไปใช้พลังงานจนมันหมดแม็กซ์สุดท้ายนะครับเหลือไว้สักห้านาทีปิดโทรศัพท์ทั้งหมดแล้วก็อาบน้ำอาบท่าให้ดีขึ้นไปบนเตียงแล้วก็หลับตานะครับแล้วพิจารณาสิ่งต่างๆที่มันผ่านเข้ามาในชีวิต
รายการคนตัวเบาวันนี้คุณวศินขอห้านาทีเท่านั้นครับที่ขอให้คุณทำกิจกรรมดีๆกิจกรรมที่เรียกว่าซ้อมตายก่อนนอนครับ
ซ้อมตายก็คือผมมักจะบอกคนเสมอนะครับว่าเวลาที่เราใช้ชีวิตประจำวันเนี่ยถ้าเราไม่รู้จะฝึกฝนจิตใจตนเองตอนไหนเนี่ยอย่างน้อยๆทุกคนต้องนอนอยู่แล้วก่อนจะนอนเนี่ยเราอย่าไปใช้พลังงานจนมันหมดแม็กซ์สุดท้ายนะครับเหลือไว้สักห้านาทีปิดโทรศัพท์ทั้งหมดแล้วก็อาบน้ำอาบท่าให้ดีขึ้นไปบนเตียงแล้วก็หลับตานะครับแล้วพิจารณาสิ่งต่างๆที่มันผ่านเข้ามาในชีวิตลำดับแรกคุณอาจจะคิดถึงชีวิตที่มันผ่านมาเคยทำไม่ดีกับใครบ้างนึกขอโทษเขาเคยที่โกรธใครบ้างนึกให้อภัยเขานึกถึงความรักสิ่งต่างๆที่มันเกื้อกูลเรามาตั้งแต่เล็กแต่น้อยถ้าจะมองให้ดีเนี่ยเป็นเรื่องแปลกนะครับผมเคยนั่งคิดเนี่ยเป็นไปได้อย่างไรที่เด็กทุกคนในโลกนี้ผมคิดว่าทุกคนจะต้องมีใครบางคนเคยลุกให้นั่งหรือว่าใครบางคนเคยบอกว่าหนูมารับอาหารก่อนก็ได้คือโลกใบนี้มันมีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่อยู่เต็มไปหมดคือเราไม่สามารถที่จะมีชีวิตอยู่ได้ถ้ามันไม่มีความเมตตาทั้งโลกนี้นะครับไม่สามารถจะอยู่ได้แสดงว่ามันมีสิ่งต่างๆที่มันเกื้อหนุนเราอยู่ตรงนี้เราใช้ชีวิตมานานจนบางครั้งเราลืมที่จะขอบคุณสิ่งเหล่านี้บางคนอาจจะบอกว่าโลกนี้ไม่มีอะไรเลยไม่มีอะไรดีเลยแต่ถ้าโลกนี้ไม่มีอะไรดีจริงๆเนี่ยเราจะอยู่ไม่ได้จนถึงตอนนี้กว่าเราจะโตขึ้นมามีคุณครูสอนเรามีเพื่อนคอยช่วยเราหรือมีสุนัขที่อยู่กับเราแล้วเรารู้สึกอบอุ่นรู้สึกว่าเป็นมิตรรู้สึกว่าโลกที่มันดีมีดอกไม้มีสิ่งต่างๆตรงนี้ต้องขอบคุณเขาเรียกว่าการขอบคุณโลกทั้งใบเลยหลังจากนั้นก็คือกลับมาที่ตนเองก็คือกลับมามองในจิตใจตนเองขอบคุณตนเองนะครับขอบคุณความเข้มแข็งต่างๆที่พาเรามาขอบคุณความดีงามที่เราได้สร้างให้ตนเองนะครับให้มีจิตใจจนถึงวันนี้ขอบคุณตัวเราเองที่ใช้ชีวิตที่มันปลอดภัยขอบคุณพระพุทธเจ้า พระเยซูศาสดาต่างๆที่ได้ทำโลกให้มันน่าอยู่ตรงนี้คือการขอบคุณสิ่งที่มันเป็นคุณงามความดีทั้งหมดทั้งโลกแล้วในขั้นตอนสุดท้ายเนี่ยให้เรากลับมาดูร่างกายของเราอาจจะไล่มาตั้งแต่ปลายเท้าขึ้นมาเรื่อยๆสำรวจตรวจสอบว่ามันมีตรงไหนเจ็บตรงไหนที่รู้สึกสบายตรงไหนที่รู้สึกผ่อนคลายร่างกายของเรานี้เป็นอย่างไรถ้าเราดูไปเรื่อยๆนะครับดูลมหายใจของเราดูร่างกายของเราหลับตาแล้วจับความรู้สึกเนี่ยเราจะเข้าใจว่าร่างกายนี้นะครับมันไม่ได้คงทนถาวรคือวันหนึ่งมันต้องแตกสลายถ้าเราทำสามสิ่งนี้สิ่งแรกคือขอบคุณเพื่อนมนุษย์ขอบคุณทั้งหมดเลยสิ่งที่สองคือขอบคุณตัวเราเองและขอบคุณคุณงามความดีอีกส่วนหนึ่งคือพิจารณาร่างกายตามความเป็นจริงว่าวันหนึ่งมันจะต้องเสื่อมเราทำสามสิ่งนี้เสร็จเราก็หลับลงไปพร้อมกับความสงบเมื่อทำแบบนี้ทุกๆวันจิตใจมันจะมีความปลอดโปร่งมากยิ่งขึ้นปัญหาที่มันเคยใหญ่โต มันจะเล็กลง จากที่เคยเป็นคนใจร้ายก็จะใจดีขึ้น จากที่เคยเป็นคนโกรธง่ายมันก็โกรธน้อยลง ซึ่งมันเป็นเรื่องง่ายๆที่เราทำได้และใช้เวลาไม่นาน แต่ส่งผลยั่งยืนและก็ถาวร แล้วถ้าจะว่ากันตรงไปตรงมาเนี่ยครับ เวลาที่หน้าสิ่วหน้าขวานของชีวิตเนี่ย มนุษย์จะไม่ได้เตรียมตัวหรอกครับ สิ่งที่มันจะเป็นไปคือสัญชาตญาณที่เราบ่มเพาะ ด้วยเหตุนี้เนี่ย พระพุทธเจ้าท่านจึงบอกอยู่เสมอว่าให้รักษาจิตไว้ในสิ่งที่มันเป็นกุศล เวลาที่มีจิตที่ไม่เป็นกุศลเนี่ยพยายามปัดออก พยายามรักษาจิตที่เป็นกุศลไว้ เพราะอะไร เพราะทุกครั้งที่เรารู้สึกอะไร ไม่ได้จบแค่นี้ แต่จิตมันจะจำความรู้สึกแบบนั้นน่ะมันจะเข้ามา ทีนี้ถ้าเราสร้างความรู้สึกให้มันเป็นกุศลตลอดทั้งวันเนี่ย ความรู้สึกแบบนั้นมันจะเข้ามานะครับ มันก็คือโมเมนต์เดียวกัน ก็คือเวลาที่เราจะตายทุกคนเนี่ยเราต้องไปอยู่ในภวังค์ ซึ่งในภวังค์เหล่านั้นเนี่ยสิ่งที่เราทำครับมันจะค่อยๆเข้ามาตามเหตุปัจจัย มันจะไม่ได้สามารถที่จะขี้โกงได้นะครับ กฎแห่งกรรมนี้ไม่เหมือนตัวบทกฎหมายนะครับ ตัวบทกฎหมายเนี่ยบางทีเราสู้กันด้วยตัวอักษร เราสู้กันด้วยการตีความ แต่กฎแห่งกรรมมันไม่ได้เป็นแบบนั้น จิตเราสั่งสมมาแบบใด มันก็จะเป็นแบบนั้นอย่างซื่อสัตย์ที่สุด เพราะฉะนั้นการซ้อมตายต่างๆเนี่ยมันไม่ได้ทำให้เรามีความสุขในชีวิตนี้นะครับ ไม่ได้ทำให้เราแบ่งปันผู้อื่นในชีวิตนี้ แต่มันยังทำให้เราเนี่ยไปสั่งสมสิ่งดีๆหลังความตายด้วย ซึ่งตรงนี้นะครับเป็นสิ่งที่ทำแล้วมันมีประโยชน์ทั้งหมดเลยนะครับ ทุกๆวาระ ไม่ว่าจะมีชีวิตอยู่ ระหว่างที่มีชีวิตอยู่ หรือแม้แต่เราตายไปแล้ว สิ่งนี้ก็ยังให้คุณกับเราครับ
ผมขอยืนยันกับคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับว่า ห้า นาทีเท่านั้นที่คุณทำอย่างที่คุณพระสินบอก ผมจะรู้สึกเลยว่านอนหลับสบาย แล้วก็รู้สึกว่าชีวิตที่ตื่นเช้ามาก็สดใสครับ อย่าลืมนะครับ สิ่งที่เราต้องทำคือขอบคุณเพื่อนมนุษย์ ขอบคุณโลกใบนี้ครับ เพราะว่ากว่าเราจะมีชีวิตได้ในหนึ่งชีวิตเนี่ยข้าวหนึ่งมื้อเนี่ยโอ้โหโลกต้องให้อะไรเรามากมายเลย ขอบคุณเพื่อนมนุษย์ ขอบคุณโลกใบนี้ ขอบคุณไปถึงพระพุทธเจ้าพระเยซูที่ท่านนับถือ แน่นอนครับจากนั้นก็ขอบคุณตัวเราเอง นึกถึงความดีงามที่ตัวเราเองได้ทำในแต่ละวัน จากนั้นก็มาถึงอันที่สามคืออะไรครับ พิจารณาร่างกายตัวเราเอง อันนั้นแหละครับ เราก็จะมีสติอีกครั้งหนึ่งที่จะพิจารณาแล้วเห็นตามความจริงว่าสุดท้ายร่างกายก็ต้องเสื่อมโทรมไปเป็นธรรมดา ทุกๆเรื่องครับ คุณจะเป็นหนึ่งเป็นเลิศต้องซ้อม เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นทำอะไรนะครับ เราต้องทำให้มันดี จะเป็นนักกีฬาที่ได้เหรียญทองโอลิมปิกก็ต้องซ้อมอย่างดี นั้นเราจะตายอย่างดีก็ต้องซ้อมตายเพื่อเกิดใหม่ในภพภูมิที่ดีครับ รายการคนตัวเบาขอขอบคุณคุณพระสินอินทวงศ์นะครับ ที่มาชวนพวกเราลงมือทำกับการซ้อมตายเพื่อเกิดใหม่ในภพภูมิที่ดีอย่างที่เราได้เรียนรู้กันไป แน่นอนครับ ขอบคุณโลแลนเนเจอร์โค้ดครับแชมพูปิดผมขาวที่มียอดขายอันดับหนึ่งของประเทศไทย ปิดผมขาวเปิดผมสวยด้วยธรรมชาติกับโลแลนเนเจอร์โค้ดนะครับ หาซื้อได้ตามร้านค้าชั้นนำทั่วไปเลย ขอบคุณที่สุดก็ต้องใครล่ะครับ คุณผู้ชมทุกท่านครับ ที่ร่วมรับฟังและร่วมเรียนรู้เพื่อเข้าใจความจริงและมีชีวิตที่เบาสบายไปด้วยกันครับ และพบกับผมอำนาจทัศนียกุลได้ใหม่ในตอนต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
รายการคนตัวเบาขอขอบคุณ Lowland Nature Code ปาลาลาปา คนตัวเบา คนตัวเบา คนเข้าใจความจริง
รหัสลับจากธรรมชาติ โลแลนเนเจอร์โค้ดสกัดจากธรรมชาติข้าวหอมนิล น้ำผึ้งป่า และข้าวโพด อ่อนโยนไม่ระคายเคือง ให้สีผมดูเป็นธรรมชาติ ติดทนนาน และไม่ทำให้ผมแห้งเสีย ปิดผมขาวเปิดผมสวยด้วยธรรมชาติ แชมพูปิดผมขาวโลแลนเนเจอร์โค้ดจากโลแลน
มาเป็นคนตัวเบา ชีวิตคุณจะสบาย